เด็กๆ คะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆ ค่ะ ไปรู้จักกับสีที่มาจากผักและผลไม้ที่เด็กๆ น่าจะรู้จักดีนะคะ เด็กๆ อยากรู้ไหมคะว่าสีที่มาจากผักและผลไม้ให้สีอะไรกับเราบ้าง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ
สีจากผัก ผลไม้ สีเขียว สีเหลือง สีแดง สีส้ม สีน้ำเงิน สีชมพู สีเหลือง และสีส้มค่ะ
หลังจากที่เด็กๆ นะคะ ได้เรียนรู้ในวันนี้ไปแล้ว อย่าลืมทำใบกิจกรรมของวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ